หนึ่งข้อผิดพลาดในการหาเงินจากออนไลน์คือสิ่งนี้ครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าหลายๆ คนทำผิดพลาดจากสิ่งนี้ฮะก็คือการนับจำนวนวิวฮะจากโฆษณาครับนั่นคือการที่คุณหาเงินออนไลน์จากการนับจำนวนวิวของโฆษณาครับคือถ้าเกิดคุณทำช่องเนี่ยอย่าง Facebook YouTube อะนะฮะมันจะมีวิธีที่ว่าให้คุณอนุญาตเนี่ยให้ช่องพวกนี้ฝัง ad โฆษณาเข้าไปถูกไหมฮะทีนี้พอคุณฝัง ad โฆษณาเข้าไปเนี่ยซึ่งรายได้มาจากการวิวโฆษณาซึ่งมันน้อยมาก แล้วคุณต้องทำคลิปมหาศาลมากฮะแล้วก็ต้องมีรายได้จำนวนหนึ่งถึงจะเบิกเงินออกมาได้ ซึ่งผมว่ามันมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียกับทรัพยากรกับแรงกับเวลาที่คุณต้องลงทุนตรงนี้ไปฮะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจะหาเงินจากช่องทางออนไลน์เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณต้องวางโมเดลก่อนนะโมเดลแรกครับก็คือหาสินค้าของคุณมาขายในช่องตัวเองนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าตอนนี้นะฮะถ้าเกิดคุณทำช่องตัวเองให้มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็เอารองเท้าเอาสินค้าเนี่ยมาขายในช่องตัวเอง แล้วก็ให้ผู้ติดตามของคุณเนี่ยเป็นคนซื้อสินค้าเหล่านั้นนะอันที่สองเนี่ยคือคุณสามารถรับรีวิวได้นะเวลาช่องคุณมีผู้ติดตามเยอะๆเมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีคนที่ขายสินค้าขายแบรนด์อะไรมาเนี่ยและอยากให้ช่องคุณเนี่ยรับรีวิวนะฮะแล้วก็เป็นคนรีวิวสินค้าของเขาซึ่งยกตัวอย่างมันก็อาจจะเป็นพวกสินค้าเครื่องใช้สำนักงานรีวิวรถยนต์รีวิวบ้าน หรือรีวิวอะไรก็แล้วแต่ฮะซึ่งถ้าเกิดคุณรับรีวิวตรงนี้นะครับผมคุณก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะนี่คือข้อที่สองครับและข้อที่สามฮะก็คือขายของให้คนอื่นนะก็คือข้อแรกเนี่ยเป็นของของคุณเองถูกไหมมาขายในช่องตัวเอง ข้อที่สองเนี่ยก็คือรับรีวิว แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือเอาของคนอื่นมาขาย แล้วก็มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์มีการแบ่งค่าคอมมิชชั่นกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะหารายได้จากออนไลน์ให้เป็นกอบเป็นกำนะ คุณต้องวางโมเดลให้ถูกต้องครับว่าคุณอยากจะมีโมเดลหารายได้แบบไหนครับเพราะว่าทุกวันนี้เราทำออนไลน์เพราะเราต้องการหาเงินจากออนไลน์ หาเงินจากธุรกิจตรงนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำโมเดลอะไรที่มันยากๆรายได้น้อยฮะให้วางโมเดลให้ถูกต้องครับแล้วคุณจะรวยได้ครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและคุณติดตามได้ที่ Line at mastertony ครับและทุกวันดีๆแบบนี้นะฮะเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ